สวัสดีครับ ชาวกุม ลัคนากุมแล้วก็ ราศีกุมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดฟ้าส่องดาวนะครับ กลับมาพบกันในทุกๆเดือน สำหรับการอัปเดตดวงชะตาในแต่ละเดือนนะครับ และก็คลิปนี้ก็ยังคงเป็นคำพยากรณ์เปิดโชคส่องลาภให้กับ ชาวกุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 อยู่นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีกุมนะครับ หรือว่าหากไม่ทราบกันจริงๆเนี่ย ก็สามารถใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมของทุกๆปีนะ ซึ่งก็คือคนราศีกุมนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้อ้างอิงดูร่วมกันได้เช่นกันนะ เอาละสำหรับชาวกุมในเดือนกุมภาพันธ์นั้น นะครับ ก็จะเป็นเดือนที่ อาจจะมีกลิ่นอายของความรักหอมหวนตลบอบอวลไปซะหมด สมกับเป็นเดือนแห่งความรักกันจริงๆนะครับ พระศุกร์ได้ยกย้ายออกจากเรือนวินาศ แล้วก็ย้ายเข้ามาทับจุดเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วง ปลายปลายมกราคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมก็มองว่า ความอึดอัดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมีอยู่รอบๆตัวเนี่ย ก็จะเริ่มจางหายไปนะครับ ก็จะเหลือไว้ค้างไว้แต่ความสุข ความปรารถนา และก็ความราบรื่นในชีวิตการงานนะครับ ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย ไม่เครียดไม่อึดอัดเหมือนเดิมแล้ว ถึงแม้ว่าปัญหาบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่จบดี แต่ผมก็มองว่าชาวกุมน่าจะไม่ไปสนใจกับมันหรือว่าไม่ไปใส่ใจกับมันมากนัก แต่กลับกันชาวกุมนั้นจะหันไปโฟกัสอยู่กับอะไรที่ มันค่อนข้างจะมีพลังบวกกับตัวเองซะมากกว่า หรือไปเลือกทำอะไรที่มันดีต่อใจตัวเองอ่ะซึ่งมันก็สมหวังด้วยนะ เพราะว่ายิ่งคุณอารมณ์ดีมีจิตใจที่แจ่มใส มันก็ยิ่งจะดึงดูดโอกาส ดึงดูดโชคลาภเข้าหาตัวคุณนะ ทั้งแรงผลักดัน แรงผลักส่ง การสนับสนุนจะเข้ามาดีมากๆ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของการงานนะครับ หรือว่าการ หยิบยื่นโอกาสดีๆให้ ส่วนพระอาทิตย์เองก็เข้ามาทับลัคนาจุดเกิดได้องค์เกณฑ์นะครับ ชะตาจะมีความโดดเด่นทำอะไรก็มีแต่คนสนอกสนใจ คือแรงดึงดูดต่อคนรอบข้างค่อนข้างที่จะมีมาก ทั้งญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างก็ถามหานะครับ ผู้รับผู้ใหญ่ท่านก็มีเมตตา ยิ่งด้วยแล้วนะกับต่างเพศถือว่าโอ้ยคลั่งไคล้กันเลยทีเดียวนะครับ จุดนี้ก็อาจจะดีหน่อยสำหรับคนโสด แต่ถ้าคนมีคู่แล้วอาจจะมีแรงหึงแรงหวงเข้ามาต่อต้านกันอยู่บ้างนะครับ ก็ขอให้ได้รับได้รู้กันเอาไว้ เอาละถ้าเราไปโฟกัสลงไปที่เรื่องของการงานล่ะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง คือชาวกุมนี่มีพระอังคารนั้นท่านเป็นดาวการงานนะครับ เป็นดาวแห่งความขยันขันแข็งแต่ตอนนี้อยู่ในเรือนพันธุก็คือมีภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับดูแลค่อนข้างที่จะเยอะ หลายคนที่ผ่านมาเนี่ยงานยังหนักอยู่ยังเหนื่อยอยู่ จนบางคนก็อาจจะท้อแท้นะหรือมีความเบื่อหน่ายกับภาระที่ต้องดูแลอยู่ หลายคนอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงาน แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมามันก็ ยังติดนู่นติดนี่อยู่นะครับ ยังมีความไม่พร้อมเท่าไหร่หรืออยากจะทำริเริ่มอะไรใหม่ ๆขึ้นมา ความพร้อมมันก็ยังมีไม่เข้ามาเต็มที่นะครับ อาจจะยัง มีเรื่องติดขัดอยู่ หรือว่าตกอยู่ในห้วงของความผะอืดผะอม แต่เอาละพอเข้าพฤษภามานะครับ งานมันก็อาจจะยังมีพันธะที่ต้องได้ดูแลหลากหลายอยู่ แต่ว่าด้วยดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวสุภาเนี่ยท่านเคลื่อนย้ายเข้ามาทับตัว ความสำเร็จก็จะมีมากขึ้นนะ ความสมหวังเองก็จะมีเยอะขึ้น และการงานเองก็จะเริ่มที่จะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นด้วย ถึงแม้ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ประมาณวันที่1ถึง13เนี่ยอาจจะยังคงไม่เห็นผลมากนักสักเท่าไหร่แต่ว่าโอกาสก็เริ่มที่จะแย้มออกมาให้เห็นแล้วนะครับ อนาคตก็เปิดขึ้นมาแล้ว หลายคนยิ้มได้ในขณะที่ภาระก็ยังตึงมืออยู่ ปัญหาก็ยังมีพัวพันรอบตัวอยู่ โดยเฉพาะดาวพระพุธนะที่ท่านเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารหรือว่าการเดินทาง ตลอดรวมไปจนถึงการพูดการจาที่ไม่ค่อยดีกับคนใกล้ตัวโดยเฉพาะคู่ครองนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะ ก็ตามที่ได้บอกนั่นแหละว่าชาวกุมนั้นจะเริ่มหันไปโฟกัสอยู่กับอะไรที่มันมีพลังบวกกับตัวเองมากขึ้น หรือมี energy เข้ามาเติมเต็มกับหัวใจมากขึ้น ส่วนปัญหาและภาระอะไรต่างๆเนี่ยวางเอาไว้ก่อนเดี๋ยวหรือไม่ก็ค่อยๆสะสางไปเดี๋ยวก็จบนะครับ เดี๋ยวก็ผ่านไป เพราะว่า ความราบรื่นเนี่ยมันเริ่มที่จะมีมากขึ้น ความสำเร็จเองมันก็จะเริ่มมีมา โอกาสเองก็มีแต่คนหยิบยื่นเข้ามาให้นะครับ ก็เป็นว่างานจะยิ่งดีวันดีคืนนะ พอเวลาผ่านไป ยิ่งผ่านเข้ามาช่วงตั้งแต่นะครับ ประมาณวันที่ 13 เป็นต้นไป หรือว่าเข้ามาช่วงจังหวะของครึ่งเดือนหลัง พระอาทิตย์ท่านก็จะยกย้ายเข้ามาเป็นองค์เกณฑ์ทับลัคนาจุดเกิด พลังงานดีๆจะเริ่มมีเข้ามาให้ได้เห็นนะครับ เจ้าชะตาจะมีความกระตือรือร้นหรือว่า active มากขึ้นในเรื่องของการของงาน แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่าได้เดินทางไกลด้วยนะ หรือไม่ก็อาจจะได้เดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่ติดที่หรอกเนี่ยมีคนชักชวนไปนู่นไปนี่เยอะแยะไปหมดนั่นแหละ ก็เป็นจังหวะของการกลับมาตั้งหลักตั้งตัวกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การงานจะดีมาก การเงินก็เริ่มดีขึ้นมาตาม แต่ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีการจับจ่ายใช้สอยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ ซึ่งก็เป็นธรรมดาของคนชาวกุมนั่นแหละ มีแล้วไม่ใช้แล้วจะมีไปทำไม ชาวกุมกระซิบมาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เอาละแต่ถ้าเรามองไปที่พลังงานของการสนับสนุนก็ถือว่าเป็นจังหวะที่มีแรงส่งเสริมมีแรงผลักส่งเข้ามาดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว คนในครอบครัวนะเหล่าญาติพี่น้องโดยเฉพาะเป็นลักษณะผู้หญิงค่อนข้างที่จะให้การส่งเสริมคุณดีมากๆนะครับอีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีเมตตามอบโอกาสดีๆให้นะครับหรือว่าได้รับจากคนแปลกหน้าก็ได้นะจะมีทั้งโชคทางการงานนะโชคทางการเงินอีกทั้งของฝากของกำนันของมีค่าก็มีเข้ามาไม่น้อยเรียกได้ว่า ชาวกุมหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงนะหรือผู้ชายเองก็ตามแต่อาจจะถูกเปย์จนต้องร้องขอชีวิตนะ <laughs> มันดีขนาดนั้นเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงอย่างที่ได้บอกนั่นแหละเสน่ห์จะนำพาให้ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตก็จะได้ร่วมงานกับต่างเพศนะครับหรือเพศตรงข้ามหรือว่าได้ทำธุรกิจร่วมกันในลักษณะของคู่หุ้นส่วนทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับหลายคนก็อาจจะได้ร่วมงานกับเราญาติๆของตัวเองนั่นแหละมีการสนับสนุนกันดียิ่งผ่านเข้ามาช่วงตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ท่านก็จะยกย้ายไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนการเงินก็อยู่คู่กันกับดาวการเงินซึ่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วไหนจะได้เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์กันอีกโอ้ยทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์จะมีเข้ามานะครับแล้วก็โชคดีนั้นเหลือหลายหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่หรือว่ามีโชคใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับสามารถที่จะหาเงินได้ง่ายขึ้นเยอะขึ้นตลอดรวมไปจนถึงพวกของฝากของมีค่าของกำนัน gift voucher หรืออะไรก็ตามแต่ ที่มัน ทำให้หัวใจนั้นพองโตนะครับก็จะมีเข้ามาดีมากๆรวมไปจนถึงเรื่องของการ ถูกชักชวนพาไปดินเนอร์หรือว่าจัดปาร์ตี้จัดเลี้ยงอะไรก็ตามแต่ก็ถือเป็นลาภปากอีกอย่างหนึ่งได้เช่นกันนะครับนอกจากนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังจะ มอบโชคมอบโอกาสดีๆให้หลายคนก็จะได้ขยับขยายฐานะนะหรือว่าความเป็นอยู่อาจจะดีขึ้นอาจจะซื้อบ้านซื้อรถก็แล้วแต่เอาเป็นว่า ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะครับก็แต่ว่า ด้วยพระอาทิตย์ที่ท่านโคจรเข้ามาทับจุดเกิดเนี่ยถึงแม้ว่าด้านดีๆมันจะมีเหลือหลายแต่ว่าผลกระทบเองมันก็มีเช่นกันเพราะว่าพระอาทิตย์ท่านเข้ามาอยู่ในเรือนคู่ศัตรูก็คือเรือนของพระราหู อารมณ์มันจะแปรปรวนนะเอาแต่ใจหงุดหงิดง่ายขึ้นขึ้นลงลงปากก็ไวด้วยนะครับเพราะว่าพระพุธเองก็อยู่ในเรือนวินาศก็ขออนุญาตพูดตามที่เห็นนะครับดวงดาวท่านบอกชาวกุมก็อย่าเพิ่งอารมณ์เสียขอให้ใจเย็นๆนะครับลองฟังเผื่อจะได้เปลี่ยนจุดใดจุดหนึ่งหรือว่าบางใดบางมุมได้ก็จะเกิดผลดีต่อเจ้าชะตาเองเอาละอารมณ์พวกขึ้นขึ้นลงลงมันอาจจะควบคุมได้ยากอยู่แต่ว่าเรื่องของคำพูดหรือว่าการคิดการตัดสินใจที่ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่ามันจะนำมาซึ่งความเสียหายได้ แม้แต่ตามโซเชียลหรือว่าไปเม้นไปพิมพ์อะไรก็ตามแต่ก็ขอให้ระมัดระวังให้มากนะครับเรื่องของเอกสารก็ตามแต่จะทำอะไรก็ขอให้ตรวจทานให้ดีแล้วก็เป็นห่วงมากๆก็คือเรื่องของคู่ครองนี่แหละครับอาจจะมีเรื่องของความหึงความหวงเข้ามาเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุนะครับทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้หรืออาจจะด้วยสังคมของคุณอยู่ที่เป็นอยู่ที่ติดต่ออยู่หรือการงานที่คุณทำอยู่มันอาจจะมีตัวแปรบางอย่างที่ทำให้แฟนของคุณนั้นเขารู้สึกหวาดระแวงแล้วก็สงสัยตามจับผิดตามหึงหวงได้นะครับแต่ถ้าตัดเรื่องนี้ออกไปได้นะเรื่องของโชคลาภการงานเนี่ยคู่ครองก็ยังคงให้การเกื้อหนุนสนับสนุนดีอยู่นะครับยังคงนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่เจ้าชะตาได้ดีอยู่แต่ผมก็กลัวกลัวเหลือเกินนะครับกลัวคนไหนที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามาตีสนิทด้วยโดยเฉพาะ ใช้การเปนำเลยนะชาวกุมเนี่ยยิ่งชอบเลยล่ะ <laughs> นะต่อให้แรกๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรอาจจะเห็นแค่ของฝากของเปก็ตามแต่ต่อไปมันก็ไม่แน่นะครับดวงดาวท่านก็กระซิบบอกมาว่าอย่างนั้นก็ขอให้ระมัดระวังกันนิดนึง แต่กลับกันนะ ถ้าชาวกุมเนี่ยเอาเสน่ห์เข้าว่าเอามาใช้กับงานนะครับงานจะมีความราบรื่นดีมากติดต่ออะไรประสานงานอะไรขอความร่วมมืออะไรจะสะดวกราบรื่นมีความสักเซสประสบความสำเร็จดีมากๆนะครับส่วนคนโสดก็ มีคนเข้ามาชอบนั่นแหละหรือต่อให้ไม่โสดมันก็มีแนวโน้มที่จะมีเข้ามาชอบอีกเหมือนกันนะดื้อจริงๆเนี่ยมีทั้งคนอายุที่เยอะกว่าแล้วก็น้อยกว่าด้วย คนในลักษณะที่อายุเยอะกว่าจะออกแนวเจ้ายศเจ้าอย่างอยู่นิดนึงนะอาจจะมีความขี้หึงขี้หวงแล้วก็ชอบหวงของของตัวเองแต่ว่าเปย์ให้ตลอดนะส่วนคนอายุน้อยค่อนข้างที่จะพูดเก่งนะครับอาจจะเจอกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ระมัดระวังจะเสียรู้หรือว่าตกคารมของเด็กมันเอานะครับ <laughs> แต่ถ้าเท่าที่ดูผมก็มองว่าใจคุณน่าจะเทไปทางเด็กซะมากกว่านั่นแหละนะแต่ว่าก็เป็นคนดีทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าลักษณะของไลฟ์สไตล์นะครับเป็นคนละแบบเท่านั้นเองเอาเป็นว่าถ้าตัดปัญหาในเรื่องของการสับรางหรือว่ารถไฟชนกันออกไปได้หรือไม่ก็เรื่องง้อเรื่องงอนกันเนี่ยออกไปได้กุมภาพันธ์ผมมองว่าเป็นเดือนที่ชาวกุมจะมีความสุขมากในเรื่องของความรักนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินการทองนั้นกุมภาพันธ์นั้นสบายใจหายห่วงได้นะการเงินจะดีขึ้นกว่ามกราคมที่ผ่านมาเยอะอยู่พอสมควรต้องบอกอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่าช่วงวันที่1ถึงวันที่13อาจจะยังคงมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับอาจจะยังคงมีฟิลอยากจะ ออกไปนู่นออกไปนี่อยากได้นั่นอยากได้นี่อยู่ก็ตามภาษากิเลสที่มันพาไปนั่นแหละครับเพราะว่าพระศุกร์ที่อยู่ในเรือนของพระราหูเนี่ย ความปรารถนามันจะเยอะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากกินนู่นอยากไปนี่อยากทำอันนั้นอยากเริ่มต้นอันนี้คุณเอาไปลองสังเกตดูตัวเองดูเถอะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะโชคที่มันมีเข้ามาหรือว่ารายรับที่มันก่อเกิดขึ้นมันก็พอที่จะหักล้างกันได้อยู่ หรือไม่ก็มีสปอนเซอร์คอยสนับสนุนนั่นแหละครับ แต่พอเข้ามาสักประมาณวันที่ 14-15 เป็นต้นไปนะยาวไปจนถึงสิ้นเดือน การเงินจะเริ่มมีการขยับปรับตัวที่ดีขึ้น มีรายรับที่มีเข้ามามากขึ้น มีช่องทางที่ก่อเกิดในเรื่องของรายรับเข้ามากว้างขึ้นนะครับ ยิ่งเลยเข้าไปตั้งแต่วันที่ 21-22 เป็นต้นไปนะ การเงินก็จะยิ่งดี จะมีโชคใหญ่เข้ามา เรียกได้ว่าการ support และก็การอุปถัมภ์มีดีเข้ามาตลอดนะครับ แต่ว่า เรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางหรือว่าจากการทำงานก็ตาม ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันมีดาวคู่ศัตรูเข้ามาอยู่ในลัคนาจุดเกิดนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะ เรื่องของฟืนของไฟ เรื่องของอารมณ์ร้อน เรื่องของความเรินเร่อก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะ ส่วนทางร่างกายเองก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากมาย น่าจะมีเรื่องของความเมื่อยล้า เข่าขาหลังเท่านั้นแหละ ทำงานเยอะเดินทางบ่อยนะครับ พักผ่อนน้อย ร่างกายอ่อนเพลียก็เป็นประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ โชคใหญ่ได้เปิดแล้วในเดือนนี้ พระเกศได้เข้าไปอยู่ในเรือนสุภะเล็งเข้าหาดาวชะตาที่อยู่ในเรือนสังคมสหชะ นะครับ ผลบุญกุศลจะหนุนส่ง ให้ได้พบได้เจอแต่มิตรดีๆนะครับ หรือว่ามีคนเข้ามาเกื้อหนุน เอาเป็นว่าใครก็ตามแต่ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันมีสัมพันธ์กับชีวิตของคุณในเดือนนี้ มันคือพรหมลิขิตนะครับ ก็ขอให้รักสดใสมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต มีแต่ผลประโยชน์เข้ามานะครับ หวังสิ่งไหนปรารถนาอะไรก็ขอให้สำเร็จสมประสงค์ งานดีเงินดีเจรจาสำเร็จ ติดต่อเดินทางราบรื่นขอให้มีความสุขกับเดือนแห่งความรักกันทุกๆคน สวัสดีครับ